อ่านะครับเราก็กลับมาต่อเกม Hell Yeah! กันต่อไปเลยนะครับว่าอ่าจะเป็นไงในเรื่องต่อไปโอเคอันดับแรก ผมว่ามาซื้อ skin ใส่มันเท่ๆหน่อยดีกว่า เอ่อ หมวกนี้ดิ โอเค ไหนดูสิ เยดโดใส่หมวกด้วยอืมใช้ได้ใช้ได้ โอเคเราไปขุดทองกันต่อเลยดีกว่า เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ อ๋อมีทางลับโอ้โหฮันแน่ โอเคครับ นี่ก็จะเล่นเอ้ยทอง อุ้ยมันคืออะไรวะอ๋อรู้สึกว่าจะเป็นหินลาวาเมื่อเราโดนมันจะลดเลือดเรานะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้ระวังระวังระวังโอเค รับ เฮ้ยสมอง หรือว่าเราต้องเอาปืนไปยิงวะ เออน่าจะใช่ โอเคนะก็กลับไปทางเก่านั่นเองวู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้โอ้ นี่ What ดับเบิลยู ที เอฟ What the fuck เฮ้ยผิดโอ้มีให้ตอบคำถามด้วยเดี๋ยว อ๋อต้องยิงแล้วตอบคำถาม F เอา What the fuck โอ้ missile จรวดเอ้ย missile แครอทอืม เอา ค้างอีก โอเคเลือดสาดกันไป โอเคครับประตูต่อไปก็คือ อ๋ออยู่ข้างบนนะครับ รู้สึกว่า จะเป็นบอสนะประตูมันดูยิ่งใหญ่แปลกๆโหน่าจะบอสนั่นแหละโอเค บอสมันอาจจะเป็นคนที่ถ่ายรูปเราตอนอาบน้ำก็ได้นะครับก็เป็นได้นะ อันดับแรกหิวก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค ปึ๊บ ฮู้เอ้ยโอเคไปดูข้างบนหน่อยดีกว่า ข้างบนก็มีอะไรล่ะเนี่ยขุดไป อุ้ยติดอ๋ออันนี้ขุดไม่ได้ เหมือนกับเป็นก็ไม่มีอะไรนี่หว่า จะมาทำไมเนี่ยเออ โอเคฮิวก่อนไม่ฮิวครับไปเลย อี โอเคครับอันนี้น่าจะเป็นบอสนะเกิดจำไม่ผิด นี่ นี่กับล็อกแมนทางมันจะปิดแล้วก็เจอบอส โอเคบอส มาเลย โอเคครับสนทนากันอยู่ โอเคมา โอ้บอสไฟ มันวากซะด้วย โอเคเราต้องทำอะไรกับมันเนี่ย ยิง ยิงก่อนเลยครับอันดับแรก อึ๊บ อ๋อไต่กำแพงได้ เฮ้ยหลบ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ ถึงจะเป็นบอสตัวต้นๆแต่มันก็อาจจะฆ่าเราได้นะครับอย่าประมาท อ๋อ ต้องมี reload missile ด้วยเอ๊ะเฮ้ยปืนพัง โอ้ เอามีการ warp ด้วยโอเค เราก็ยิงต่อไปนะครับ อู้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  โอ้ชิบหายยิงไม่ได้ ขึ้นเตือนแล้ว นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย ลบลบลบโอเค ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่โดนกูหรอก โหบอสนี่มันจิ๊บจอยมากครับถ้าเกิดเราเล่นตาม step มันก็จะง่ายอย่างนี้แหละ เฮ้ยนี่มัน เชดโดปืนใหญ่ขั้นเทพ ยิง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 เฮ้ยตกลงมาข้างล่างแล้วไงต่อ เอาเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตูดตูด อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ย กด C ดูได้ไหมอ๋อได้โอเค บอสใกล้ตายแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาปืนใหญ่อีกครั้งหนึ่งยิง โอ้มันจิ๊บจอยมากครับเรื่องแค่นี้ โอ้โหแม่งระเบิดอย่างเวอร์ กลายเป็นนิวเคลียร์เลยทีเดียว ปิ้งรู้สึกว่าจะผ่านด่านแรกแล้วนะครับ chapter แรก นี่เรียบร้อยเฮ้ยบอสปริศนาอ๋อมันอาจจะเป็นคนถ่ายรูปเรานะครับไอ้นั่น เอาเลยนี่ใครเนี่ย นี่ โอเค saving exit ทางออกอันนี้ทางอะไรเนี่ย ลงไปดูหน่อย อ๋อเป็นที่ให้เก็บ เก็บ point เพิ่มนะครับก็ ทำตามมันไปแล้วกันโอเคอู้ frame rate ตกนิดหน่อย โอเคขึ้นไปเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเวลา เพื่อไม่เป็นการ โอเคโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาล่ำนะครับเอ้ยไม่ใช่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเวลา อู้ นี่มัน เจาะไปไม่ได้โอเค อ้าวฮิว เฮ้ยทำไมเพลงมันดูร่มรื่นปิดแปลกๆวะ นี่มันนรกจริงเลยนี่ ปลาหมึกนี้ก็เหมือนกับเป็น คนนำทางนะครับ ทำตามมันไป โอเค โอเคบอกว่าเลื่อนลูกกิ้งนะครับเพื่อเปลี่ยนอาวุธอ๋อเป็นปืน กับ missile อ๋อโอเค เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ไปซะละ โอ้แบบนี้ไม่ได้ครับต้องเอาใหม่ต้องระวัง โอเคระวังระวังระวังโดดโอเค โหปืนรูปกระต่ายสี เหลืองด้วย มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปตัวหอกอะไรวะ โอเคครับเราไม่กลัวครับ เราเป็นกระต่ายนรกเชียวเนี่ย รู้จักข้าน้อยไปซะแล้ว ฮู้ เอ้ยชิบหายชิบหายแม่งเยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละ อู้อู้ตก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 อ๋อไม่ตก